โอ้โหโคตรโหดโคตรโหดท่ออะไรนะท่ออะไรนะ
ท่อไดโวโลโก้ดัง
ท่อไดโว โลโก้ดังเฮ้ย
สุดจัดไทเทเนียมแท้
สุดจัดไทเทเนียมแท้โหไฟคาร์บอนอีกโหสุดจริงนะฮะ
ของแต่งแบบล้นเลยคันนี้
โอ้ยกันล้มมาอีก
กันล้ม
โอ้โหคิวแต่งกันสะบัดไฮเปอร์โป
ชิวแต่งกระสบัดไฮเปอร์
โอ้โหกระจกแต่งมา
กระจก
โอ้โห
น็อตอีกน็อตไล่ทั้งคัน
น็อตอีกโอ้โหนี่กัดหม้อน้ำมาสวยๆเลย
ใช่ บอกก็แต่งด้วยเออบอกก็แต่ง
บอกก็แต่งมาโอ้โหกันดีดก็แต่งมา
กระดีก็แต่ง
ไทซันก็มีอีก
ใช่
โอ้โห
ยาง195/5 190/5
ใส่เหมือนตัวพันโอ้โหโคตรใหญ่โคตรใหญ่โอ้โห
ใส่ใหญ่เลย
CB650F ปี 2018 เฮ้ยมันคือ shifter มาอีก
มีครบ
โอ้โหแม่งสุดจริงว่ะ
ไม่ต้องแต่งอะไรเลยคันนี้
โอ้โหตัวนี้เป็นปี 2018 นะฮะ CB650F 4 สูบเรียงเสียงโคตรหวาน
เสียงโคตรหวาน
โอ้โหตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 4,200 ใช่ไหม
12ใช่ใช่ครับ
เป็นงวดโคตรต่ำเลย
โคตรต่ำ
ราคา 175,000 บาทเท่านั้น
ใช่
ก็วันนี้ใครที่บอกว่าอยากได้รถบิ๊กไบค์มือสองนะไม่ว่าจะรุ่นไหนนะรุ่นนี้เลยแนะนำคันนี้เลยฮะเอาเรียกว่าคนที่บอกว่างบน้อยๆก็แนะนำตัวนี้ผ่อนประมาณ 4,200
ใช่ ใช่ครับ
รวมดอกเบี้ยเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะออกรถฟรีดาวน์เลยสภาพคือแต่งเต็มพร้อมใช้งาน
ภาพใหม่ ใช่
แล้วก็หลักๆร้านมี BOY มีบริการก็คือค่าจัดส่งฟรี
ใช่
ภาษีพรบก็ฟรีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับฟรีฟรีกับทุกอย่างเลย
ค่าจัดค่าโอนฟรีทุกอย่างใช่ไหมโอ้โหแต่ตรงนี้อีก
จัดใช่จะส่งก็ฟรีทั่วประเทศ ใช่
แม่งสุดจริงว่ะสุดๆนะก็หลักๆไม่มีอะไรมากก็ง่ายว่า ฟรีกับทุกอย่างแล้วก็แถมไม่พอรับประกันเครื่องยนต์1
ใช่
เดือนเต็มไม่จำกัดกิโลเมตรวิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งไปออกทริปเท่าไหร่ก็ออก
ใช่ คือแบบไม่ต้องออกตังค์เลยออกรถที่นี่ใช่
ไม่ออกตังเลยภายใน 1 เดือนคือรับประกันเต็มนะฮะเครื่องยนต์มีปัญหามาหา BOY เลย
ใช่ มาที่ร้านเลยใช่
โอเคนะหลักๆประมาณนี้ใครที่ผมว่าสนใจรถบิ๊กไบค์มือ2นะฮะกดลิงก์เจ้าเข้ามาไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
X-Max Forza มีหมด
มีหมด
โพลิงแล้วก็มีเกือบทุกค่าย BMW Kawa Triumph Ducati
ใช่ ครบหมด ครบ
Benelli ครบ
ครบจบทุกอย่าง
โอ้โหเอาง่ายว่าเหลือหลายค่ายที่ยังไม่ได้พูดเพราะว่าเยอะมากร้าน BOY มีประมาณ500
ใช่
กว่าคันไม่ว่ารุ่นเล็กรุ่นไหนใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคนะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะวันนี้เจอกันใหม่นะครับ